สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปนำเสนอสื่อการสอนของเอกวิทยาศาสตร์ สื่อการสอนที่ได้รับการคัดเลือกมี 10 สื่อดังนี้นะคะ สื่อที่ 1 ยีนและโครโมโซม เป็นสื่อการสอนที่อธิบายเรื่องยีนและโครโมโซม ได้มีการออกแบบโมเดล 3 มิติขึ้นมาเพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้น สื่อที่ 2 ห่วงโซ่อาหาร เป็นสื่อการสอนที่นำแก้วกระดาษที่ติดรูปสัตว์ต่างๆ เพื่ออธิบายเรื่องห่วงโซ่อาหาร เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้น และเพลิดเพลินกับการเรียนรู้ค่ะ สื่อที่ 3 แบบจำลองอนุภาพของสารในแต่ละสถานะ เป็นสื่อการสอนที่ทำให้ผู้เรียนเห็นอนุภาพของสารในแต่ละสถานะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ สื่อที่ 4 มีชื่อว่าเซลล์บิงโกเกม เป็นสื่อการสอนที่เป็นรูปแบบของการเล่นเกมบิงโกที่เล่นง่ายและสนุก เมื่อมีการเรียงแถวแล้วเกิดการบิงโก ผู้เรียนจะเกิดการเรียนรู้ในระหว่างที่มีการจัดเรียงของเซลล์ในแต่ละชนิดค่ะ สื่อที่ 5 สมดุลต่อการเคลื่อนที่ทำได้อย่างไร เป็นสื่อการสอนที่เป็นโมเดลอธิบายกฎข้อที่ 1 ของนิวตัน เรื่องสมดุลการเคลื่อนที่ จากสื่อผู้เรียนจะสามารถแตกแรงได้ และเข้าใจองค์ประกอบของแนวแกน x และแนวแกน y ผู้เรียนจะสามารถอธิบายได้ว่าวัตถุมีความสมดุลก็ต่อเมื่อแรงซ้ายเท่ากับแรงขวา แรงขึ้นเท่ากับแรงลง สื่อที่ 6 โมเดลรอก เป็นสื่อการสอนที่นำโมเดลในรูปแบบของรอกมาอธิบายหลักการทำงานของรอก ว่าสามารถใช้รอกในการผ่อนแรงได้อย่างไร สื่อที่ 7 แผ่นส่องเมฆ เป็นสื่อการสอนที่ให้ผู้เรียนทำกิจกรรมในการส่องเมฆ ระหว่างทำกิจกรรมผู้เรียนจะเข้าใจถึงลักษณะของรูปร่าง และระดับความสูงของเมฆในชนิดต่างๆได้ค่ะ สื่อที่ 8 โดมิโนเครื่องกลอย่างง่ายในชีวิตประจำวัน เป็นสื่อการสอนในรูปแบบเกมโดมิโน โดยใช้อุปกรณ์ในชีวิตประจำวันมาเป็นเกมโดมิโนเพื่ออธิบายถึงอุปกรณ์ในชีวิตประจำวัน ว่าสามารถนำไปใช้เป็นเครื่องกลอย่างง่ายในรูปแบบใดได้บ้างค่ะ สื่อที่ 9 Structure of DNA เป็นสื่อการสอนที่อธิบายโครงสร้าง DNA โดยทำเป็นชุดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ประดิษฐ์แบบจำลองโครงสร้าง DNA โดยตัวผู้เรียนเองค่ะ สื่อสุดท้ายนะคะ สื่อที่ 10 การ์ดเกม พฤติกรรมของคลื่น เป็นสื่อการสอนในรูปแบบของเกม โดยในระหว่างเรียน ผู้เรียนสามารถที่จะเล่นการ์ดเกม เกมจะสอดแทรกเรื่องพฤติกรรมของคลื่นที่ผู้เรียนสามารถจะเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และสนุกสนานกับการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยสำหรับ 10 สื่อการสอนที่ได้นำเสนอไป หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจและอย่าลืมเข้าไปทดลองเล่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ